ขอบคุณมากค่ะ 그다음 푸파퐁 커리. <laughs> 나 맛있다 배웠는데. 네? อร่อย 맞아요, อร่อย.
คุณผู้ชมได้ยินไหมเธอพูดถึงเมนูอะไรบ้างนะคะ สาวรุ่นพี่คนนี้คิมเซจองค่ะเป็นนางเอกสาวจากซีรีส์ดัง Business Proposal เดินทางมาร่วมงาน Korea Everywhere ในไทยเหมือนกันแล้วก็ตามที่ได้ยินไปนะคะเธอบอกหนึ่งเมนูโปรดก็คือปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
왼쪽이 사 만다, 오 른쪽이 레 이첼 이에요. 거금 1,000만 원 씩 드 린 애드립 이랍니 다.
ที่อร่อยมากๆ ส่วนตัวก็ยังชื่นชอบอาหารไทยอีกหลายอย่างนะคะ เพราะว่าเคยมาเที่ยวแล้วก็มาทำงานที่ไทยบ่อยอยู่ค่ะแต่ว่าครั้งนี้กลับมาในบทบาทที่มากขึ้น เพราะว่าเธอได้รับการแต่งตั้ง เป็นทูตประชาสัมพันธ์กิตติมศักดิ์ปีแห่งการท่องเที่ยวเกาหลีไทย 2023 ถึง 2024 ค่ะ ก็อยากชวนแฟนๆชาวไทยหรือว่าเซซังไทยให้ไปเที่ยวเกาหลีกันมากขึ้น จะตามรอยซีรีส์ก็ได้นะคะ ส่วนหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่ง ยองแจ GOT7 ค่ะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตประชาสัมพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่า GOT7 ถือเป็นวงเคป๊อปที่มีฐานแฟนคลับในไทยเยอะมาก ตัวสมาชิกเองก็ผูกพันกับเมืองไทยนะคะ อย่างหนุ่มยองแจเนี่ยเคยเลือกทะเลบางแสนเป็น location ถ่าย MV ด้วยค่ะ ก็อยากแนะนำให้อากาเซ่ไทยไปเที่ยวที่เกาหลีบ้างเหมือนกันนะคะ
아, 일단 <laughs> 너무 오랜만에 왔는데 많은 분들이 또 이렇게 똑같이 환영해 주셔서 진심으로 감사하고 또 빨리 좋은 일로 또 찾아왔으면 좋겠네요.
มาดูกันยองแจว่าอย่างไรค่ะ สมาชิกหนุ่มวง GOT7 บอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แม้ว่าจะไม่ได้มาเมืองไทยนานแล้ว แต่ก็ยังได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นเสมอ ซึ่งก็หวังว่าในอนาคตนะคะ จะได้กลับมาหาแฟนๆชาวไทยพร้อมสิ่งดีๆอีกครั้ง ส่วนถ้าจะให้แนะนำการท่องเที่ยวในเกาหลี ส่วนตัวอยากแนะนำเป็นกรุงโซลเลยค่ะ เพราะว่ามีแลนด์มาร์คสำคัญเยอะนะคะ เช่นนัมซานทาวเวอร์ค่ะ
일단 제가 평소 원래도 굉장히 좋아하는 나라기도 하고 그리고 이렇게 제가 명예 홍보대사라는 이런 직함
ส่วนคิมเซจองค่ะบอกว่าการมาไทยครั้งนี้ในฐานะทูตประชาสัมพันธ์กิตติมศักดิ์ปีแห่งการท่องเที่ยวเกาหลีไทย
까지도 갖 게 됐 어요. 그래서 그런 만큼
2023-2024 ทำให้รู้สึกสนุกและดีใจมากกว่าปกติค่ะ ก็หวังนะคะจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักเกาหลีมากขึ้น ซึ่งก็อยากแนะนำสถานที่เที่ยวอย่างวังต่างๆในเกาหลีค่ะ ว่าช่วงนี้กำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง จะมีฉากหลังเป็นใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยมาก อยากจะชวนให้ไปสัมผัสด้วยตัวเองกันนะคะ หลังจากนี้ก็รอติดตามกันได้ค่ะ คิมเซจอง-ยองแจ GOT7 จะมีกิจกรรมอะไรร่วมกับแฟนชาวไทย ในฐานะทูตประชาสัมพันธ์อีกหรือเปล่านะคะ แต่ระหว่างที่รอสามารถไปติดตามผลงานของแต่ละคนกันก่อนได้ค่ะ ยองแจ GOT7 เนี่ยมีงานดีเจจัดรายการวิทยุ และกำลังเตรียมทำเพลงใหม่
손가락 또 대 박
ส่วนคิมเซจองก็เพิ่งจะ comeback ในฐานะศิลปินเดี่ยวและปล่อยเพลงใหม่ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ
적으로 하 니까 너 무 약 간 마음이 좀 왜 잘해야 될 것 같지 너무?
ที่สำคัญคือกำลังจะมีทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกในไทยเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ
는 많은 분들이 와주시고 많은 분들이.